เจ้าซื้อเพิ่นเลย
บุญตา
บุญตาสาวบุญตาเนาะมีแฟนแล้วบ่
บ่มี
ยังบ่มีโสด
ในชาตินั้นก็เป็นก้นเป็นต้น มันเอามาเฮือน
บ้านเวียงไชนี่ถือว่าเป็นตาแสงตะกี้นะ
อย่ามาหมกนะนี่ โอ้หามาสลีเนาะเมื่อเอามาอีกนี่
เอามาอีก
อากาศหนาวๆนี่นึ่งอยู่นอกเลยสบายเนาะอันนี้เอามาปอกขายบ่แม่
บ่เมื่อเคี้ยว
บรรยากาศในยามเช้าๆทุกคนเลยตอนนี้น้ำหมอกกุ้มอยู่เลยตะเวนกำลังขึ้น อายท่อนๆอยู่ทุกคนเลยเอา กลับทักทายสบายดีเนาะสวัสดีในยามเช้าๆทุกคน Good morning everybody ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของลัดคนเดินทางคลิปนี้ บรัดอยู่ที่หมู่บ้านเวียงไส้เมืองอาสะพอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะตอนนี้มาพักอยู่ บ้านพี่น้องเนาะนี่ก็คือเฮือนอาจารย์โหดเนาะเฮือนพ่อเฮือนแม่เพิ่นเนาะ เอา อากาศเย็นแห้งมื้อนี้นะ เดือนกุมภาพันธ์เลยได้ทุกคน <laughs> เดือนกุมภาพันธ์เนาะหรือว่าเดือน2ในภาษาลาวมักเอิ้นกันนะทุกคนเด้อ อากาศเย็นเย็นน้ำหมอกตกหลายทุกคนเด้อ โต โอ้ อายปากออกทนๆเนาะว่าจะพาทุกคนไปเลาะเบิ่งบรรยากาศวิถีชีวิตภายในหมู่บ้านแห่งนี้เนาะว่าตอนเช้าๆนี่เขาเจ้าเฮ็ดกิจกรรมหยังแน่เนาะทุกคนเนาะ และ มื้อนี้น่ะเป็นมื้อพิเศษเลย จะพาทุกคนไปเลาะๆฮอบเบิ่งแล้วก็อัน มีอาจารย์โหดเพิ่นสิพาเลาะนะวันนี้นะนี่ เบิ่งไปทักทายสบายดี สบายดีอาจารย์โหด
สบายดียามเช้าหนาวๆไปนี่
ผู้ไทยฟังลาวได้นี่ไปติดตามช่องเพิ่นนำเด้อพี่น้องเบิ่งคลิปบาลัดแล้วก็ไปเบิ่งคลิป อันของอาจารย์โหดนำหรือว่าผู้ไทยฟังลาวนะทุกคนเพิ่นสิพาเลาะหมู่บ้านมันนี่นะไปเบิ่งวิถีชีวิตวัฒนธรรมเนาะ หนาวหนาวหนาวโอ้มีผู้สาวพิงไพ่ บ้านน้องเดินเฮ่เลยเมื่อวานตีกองเป้าปี้เป้าสไนเป้าแค้นล่ำ โอ้คักวานนี่เลาะ เขาเลาะเขาเฮ่ออมบ้านเลยเด้ ลูกสาวบ่นี่นะงามก็ดอเด้อีลาจักปีแล้วนี่นะ
2 ปี
2 ปีแล้ว ปาโตโอ้อุ่นคักเนาะมาบ่นี่นะเฉพาะจังน้ำ เฉพาะจังนางจุ่มเนาะ
ไฟมันน้ำจุ่มได้เหมือนเตาไร
มกในมหามเนาะ มกในมหามจี้ในมหาม เย็นอยู่บ่อีแม่
เย็นนะหนาว
เย็นเนาะเนาะ โอ้ นี่เบิ่งทางนี้ จี้เขาจี้ก้อนบักเยอะเนาะอีแม่เนาะ
อืม
คักดอกบ่ได้เชนะ
ไปจี้ก้อนมันเยอะ
จี้เขาจี้ก้อนบักเยอะๆอากาศเย็นๆตอนเช้าๆเนาะอุ่นๆกิน
ข้าวจี้แซ่บ แซ่บก็กินปลา
แม่นแหละ กินปลาดูหลายกันโย
ปลาดูหลายกันเยอะ
<laughs> เป็นเมนูแน่เขาเอิ้นว่า เป็นเมนูมันแน่ สายๆเจ้าไหนไปทั้งเลย
แต่ชาเจ้าไหนก็ไปก้นเป็นต้น
บ้านนี้นับถือ ศาสนาพุทธ 100% เลยเนาะพอเนาะ
อืม
หรือว่ามีผู้ถือผีนำบ่ผู้ถือผีก็ได้บ่
มีผู้ถือก็
ผู้ถือผีก็มีเนาะ
หลายอยู่
อ๋อ
บ้านนี้
แต่ว่าพุทธหลายกว่าเนาะ
เออ
ศาสนาพุทธหลายกว่า
ศาสนาพุทธหลายกว่า
บรรยากาศทางหลังทุกคนเลยทงไห้ทงหน้าเนาะ โอ้รถอีแตกเนี่ยเนาะทางแบนเลยเนาะ
ทางเบนเนาะ
สบายแก้เข้าแก้น้ำมาให้หน้าแก้ฟืนแก้โล โอ้ คัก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  เอา นี่แหละอาชีพหลักๆของคนภายในหมู่บ้านนี่ก็คือการเฮ็ดนาทุกคน เฮ็ดนาแล้วก็เฮ็ดสวนมันต้น มันสำปะหลัง เลี้ยงสัตว์แล้วก็อาชีพค้าขาย
ไม้กระโหลมาแล้วไว้ทางรถมีอะไรเฮ็ดก็ไม่ดี
พี่เหรอพอ
หน้าไม้ทางรถนั่นน่ะ
ไม้ไม้ทางรถ
เออ
โอ้
ทางนี้มันจะจืดมันทำไม่ได้โดไปเรา
โดย เพิ่นหลังนี้มาเฮ้อดีพอ
เอ๊ะทางนี้
หลังพี่ ป้าเฮิดแปลงหลังใหญ่เนาะ แต่ไม่แค่นมันบ่นี่เอ็ดเนี่ย
ไม่แค่ถึงไม่ละเขิงมันนะ
โอ้ไม่แค่นมันเลยเนาะ หลังนี้ก็แห้งใหญ่นี่ป้าเบิ่งเสาไหม พี่น้องเพิ่นคู่เพิ่นกับพี่ลึก โอ้ใหญ่ คักคักคัก แถวนี้แคมดงอยู่แคมดงก็เลยมีไม้หลายไปเอาไปเลาะต่อไปเนี่ย ไปทั้งเลิกกะว่า มีกิจกรรม
ไปทางพูดบ้างเลย
ตาคุณเนาะไปเลาะหมู่บ้าน ไปก็เด้อพ่อเด้อ
เออ
พบเจอหลายๆมีวัดเด้วัดอยู่วังนี้ทุกคนเลยเมื่อเช้าได้ยินเสียงอันนั้นพ่อใหญ่บ้านเพิ่น ประกาศตั้งแต่เช้าๆเนาะ มีคนเสียชีวิตเด้ภายในหมู่บ้านมื้อนี้นะ อันเกี่ยวกับโรคซาร่าบ่โรคประจำตัวนี่แหละทุกคนเลย ปฏิภาทุกคนไปเบิ่งกันเขาตักน้ำตักใน อยากตักน้ำสร้างอยู่ก็มีเด้ แต่ว่าหมู่บ้านนี่มีไฟฟ้าเข้ามาใช้แล้วทุกคนเลยหลายปีแล้วมีไฟฟ้า โรงเรียนมีห้องเลย จัน
ประถมก็มีมัธยม
อยู่บ้านนี่นะ
ต้น มัธยมต้นก็มี
โอ้ตั้งแต่ประถมจนฮอด มัธยมเนาะ
นั่นแหละแต่ถ้ามัธยมปลายนี่ต้องไปจุดสุมนั่นเล่าพุทธ
อ๋อ ม.ปลายแล้วจุดสุมนาเล่าเนาะ
นะผม
บัดนี้อัน สุขศาลาเด้
สุขศาลาก็มีในบ้านนี่นะ
มีสุขศาลาเนาะ
บ้านเวียงไชนี่ถือว่าเป็นตาแสงตะกี้นะเป็นจุด้ศูนย์รวมอยู่ได้
โอ ตาเสงเนาะตะกี้เนาะนี่เนาะ
แม่นละเป็นตาแสง
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นจุดซุมบ่หรือว่านั่นเลย
จุดสุมเขาไปเปลี่ยนเป็นพูน เปลี่ยนเป็นจุดสุมนาเหล่าพอ
โอ้จุดซุมนาเล่าเนาะเพิ่นก็จุดซุมนาเล่าตัวนี้เนาะ
แม่นละ
ก็สิว่าล่ะก็
อ๋อก็มองนี้คือคักแท้มองนี้
นั่งรอดหนาวๆเนาะนั่งรอดเสาแต่
ยังเลาะอย่าพา
สบายดีสบายได้หมดสุขุทุกคนเด้
เพิ่นเลาะ
สบายดี
อโอ้ยโอ้สบายดีเด้อแม่เด้อ นั่งจุ่มเดียวข้างเนาะอุ่นเนาะแบบนี้ซะเนาะ
โอ้หนาว หนาวเลย
<laughs> ลูกชายวันนี้นะ
ลูกสาว
ลูกสาวเนาะโอ้ อันนี้ลูกชายเนาะ
นี่กับลูกสาวอี
นี่ก็ลูกสาวอีกนะ
อ่า
โอ้ผมยังสั้นเนาะผมเนาะยังมียาวเนาะ
โอ้ตัด
เอาลูกสาวนะ
ตัดฟรีเนาะ
บักดินดา อีดินดี
กินสลีข้าวโพด
หน้าคือผู้หญิงเยอะจัง
อ๋อ
หมอให้ได้หมอแก้มเยอะนี่เลย
เออ
กอดเอิกข้างน้อยพอเนาะ
เออหนาว
หนาว
อืม
เดือนสองแล้ว
ผู้หญิงเยอะเนาะ
ถึงเดือนสามมันก็หนาวเลย
หน้าเยอะ
ยังอีกเดือนหนึ่งเดือนหน้านี่มีหน้า ใครๆแน่ กระต้าไปเลยอีเม
เอาเฮาไปเพื่อ
กระต้าไปเลยเนี่ยกระต้ามา
ละคือแขว
คือเคล
เออ
ปะไม่ได้เลยเนาะไปทางเลิกกระถือไปน้ำเลยเนาะ
จะแขวกับแขวก็ตายของแขว
เรื่องหนาวพ่อบอก
โอ้ยมีเคลแล้วคอย
เออ
เซอร์ไป
<laughs> เฮวแดง
แดงล่ะแขวก็แดง
สาวโตโว้
เฮวแดงเคลแดงนะ
ว่า จงกี่หาดก็มาซ้อนๆเดียวเห็ด
เออ ได้
โอ้โตลืมเบิ่งนะเขากันนะ
พระมาเฮอแดด
สองชั้นเนาะอีพอเซอร์เนาะ
มีเสื้อกันหนาวกันส่งมาแน่
โอ้โต
เฮ้ย
มีแม่อยู่ผู้เดียว พี่เลยนี่
หนาวแห้งเนาะเสื้อลายโตเลยทรงเสื้อ
เดี๋ยวนึง
นายเขาเชื่อนี่กระตุ้นอันนี้จะมันเพ้อเพ้อมัน
เออ
เอามาเฮิน นั้นคืนนี้
ต่อยนาอลิสเนาะ
เจาะบ่อบาดาลอยู่ว่างนี้เลยเด้ น้ำสร้างอยู่ป้าอยู่แคบหน้าเพิ่นก็ยังมีอยู่เด้
เนี่ย
เพิ่นยังใช้อยู่โอ้โหเห็นหาบอยู่นะทางนั้นนะ เออมันต้นเนาะเอาไปมกคักได้นะ <laughs> โอ้ ว้าเหินมันหลังบักเยอะ หลังบักใหญ่ๆได้ทุกคนนะเหือดแบนเนาะ บ้านเวียงไส้หมู่บ้านนี้ห่างจากตัวเมืองอาสาพรโอ้ น่าจะ20 กิโลเมตรนี่แหละ ไกลเติบได้เป็นเส้นทางดินแดนลูกลังแล่นเข้ามาผ่านอัน ดงผ่านป่าแล้วก็ผ่าน หาดทรายอีได้ตามทางนี่ โอ้เราเขาเนาะทางลุ่มในคอกหมูได้นี่ บ้านนี้ เลี้ยงหมู กี้
ตกใจเลย
สบายดีพ่อเอ็ดพีเลอร์นี่นะ ผ้าไหมเอ็ดพีเลอร์นี่นะ แม่ปิง
พูด ไม่ใช่พูด
ฮะ
สายบุย
สารมวย
ว่าไหมจักเตาะสารโมย
พาเจ้าก็เริ่มแมบๆอยู่เนาะคือละคมดีเนาะ อ๋อโต
ผู้ตักน้ำไม่มี นะ
ช่วงนี้เขาเห็นหาบอยู่เด้
มีค่อยลายไปแล้วมันหนาวนะ
โอ้เห็นหาบน้ำอยู่ตรงเลงตรงเลง เขาต้องเอาไม้ อันแห้งนี่เอ็ดเนาะ เจ้าจะเลยโต๊ะบัดนี้
โต๊ะในมัน
ฮะ
โต๊ะใน
เตาะในมัน
ตอนไหนมัน
ชายืน
โอ้แนวนั้นเนาะ
โต๊ะใน
เอ๊ เขาคิดว่าเอาไม้ดิบมาสานเอ็ดโต๊ะ
อันนี้พอมันแห้ง
โอ้
ไม่ดิบแล้วแห้วไว้บ่
เอาไม้แห้งนี่มาตรฐานเลยวันนี้เนาะ อย่ามามกนะนี่
อืม
โอ้ มันต้น
โอ้ เพอก็มีทั้งเพอทั้งเมนต้น
ต้นเพิ่ม อืม
มองนี้กำลังอุ่นๆอยู่แล้วนี่โอ้มันพิงไฟเมื่อกี้นี่นะ
โดย
ไฟมันยุบแล้วนะอุ่นๆอยู่
กำลังเอ็ดพีเลินี่ฮดพักบ่
เอาดอกพัก
ฮดอกพัก
ดอกพัก
โต บุกเลยได้มันนี่บุกโซนเลย
เออ
ขออนุญาตเฮา ปูพักไปเลยผักกาดห่อ
เออ
โอ้
กะหล่ำ
ผักกาดห่อหรือว่า กะหล่ำโหเนาะ
เออ
โอ้อันนี้ แซดวันนี้นะ
เออแซ่บ
แซดเคลเนาะ แซดเคลมากเนาะ อันนี้น้ำสต๊อกมาไว้ฮดพัก ผู้หลายอันหลายอย่างเนาะโสนเนาะ ฟ้าผักโบกงามเถอะเนาะหอมต้นนี่ โอ้ บักอันบักใหญ่ๆ หอมซี่นี่เนาะ
จักเม็ดผักนะเนี่ยนี้เนาะ
ไปตักน้ำบ่ ตักอยู่เฉลอไกลบ่
น่าจัง
โอ้
เออน่าพูดเยอะ
<laughs> ฟังเสียงผู้หลวง ผักหอมซี่เนาะจะเอาเนาะไม่เท่าเนาะ
โอ้ลายขนาด
งามคัก โอ้โต เลิกเลย โซนสองเจ้านี่เนาะเอ็ดเป็นสองล็อกเนาะ นี่ผักกะหล่ำเพิ่นกะ ห่อได้ ผักงามๆ โอ้ แต่พุ่นกำลังเอ็ด กำลังฮดคือกันทางพุ่นกะ หมู่บ้านกว้างเลยโอ้เฮือนหลังนั้นเนาะ ยังมุงแปนอยู่ได้ หลังคามุงโดยแปน
เริ่มห่อแล้วตัวนี้
โอ้ ขนาดเลยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งลายบอนอีก
เพิ่นผู้โชนนั่นล่ะ
ไปเบิ่งบรรยากาศลายบอนไปเบิ่งเขา บรรยากาศการตักน้ำตักอยู่ชิเลอไกลบ่ ฟังเสียงพุ่นนะ
เออไม่ไกลดอก
นี่เนาะ
เออ
อยู่แคมป์ทงนาเนาะ น้ำบ่อ ไปเด้อจานเด้อ
สวรรค์
ป้อตัว ลึกผักบัวหอมต้นนี่ ถ่ายสะท้อนแสงนิดนึงเด้อตะเวนกำลังขึ้นทางนั้น ตะวันกำลังขึ้นทางนั้น นี่โอ้เขาปลูกผักอยู่นี่ สวนผักหลายพิลึกเลย โอ้นิยมกับปลูกผักกะหล่ำปีเนาะ อ๋อปลูกมาแตงน้ำเนาะ โอ้ประชาชนบ้านนี่ดุมั่นคักเลย เป็นพิเศษเลยผู้สาวซะมีจังนี่ ผู้สาวบ่ลือมีเขานี่ ผู้สาวเนาะ โอ้ 100% ผู้สาวแล้วเจ้านี่โตเอาได้โผค่อยมีเสือดอก <laughs> ถ้าผู้นั้นนี่ ยังมีแน่นอนนะผู้นั้นไหน ยังคือเดียวบ่นักกะ <laughs> โอ้โต มาแต่งก็สูงเลยเนาะข้างแต่งเจ้าเนาะ แต่ว่าคือมีดกเลยวะเก็บหายหมดแล้ววะ โอ้มาใหญ่เลยมานั่นเนาะ มักแตงสร้างหน่วยป่ายนี่แหละเคินโต้นคักเลยมา <laughs> ซ้ำจะบีแข้ง ขออนุญาต โอ้โตบดกหางมากใหญ่ โอ้ ฮะ คิดมาแล้ว โอ้ ตุมันคักเนาะสาวบ้านเวียงไส้นี่ สาวผู้ไทยอาจสะพรนี่ ยังเฮาเฮียนบ่
บ่
อย่าแล้ว อย่าโผแล้ว <laughs> ฮดคู่สาวปะนี่
แม่น
โอ้ ตอนแรกเนี่ย
ตัวแดงบ่ได้
ตอนแรกไม่ได้ฮด
ไปโซนมากกับครับ
โอ้เคยเห็นค่อยอยู่บ่ มีเคยก็ซื้อบาวรัดเดี๋ยวจะซื้อเพลอ
บุญตา
บุญตาสาวบุญตาเนาะมีแพทย์แล้วบ่
บ่มี
ยังบ่มีโสด
สบายดีบุญตา
สบายดี
น้องบุญตาโอ้แสดงรู้จักกันกับจานโหดเนาะ โอ้ อันนั้น FC ผู้ใดเด้นี่เนาะ
เห็น FC เขามาถ่ายอยู่ได้นี่เขาเห็นแวบๆถ่ายแต่ตอนบุญกู น้องบุญตางามงาม
<laughs> น้องบุญตาหดผัก
ว่าจะมาถ่ายอยู่
บักทั่วบักแตงปลูก เอาเลย พูดดิมาเลยเด้
ใบแทรกก็มีเนาะ ต้มไก่เด้
ผู้นั้นเป็นเอ้ยบ่ผู้นั้นเป็นน้อง ห้ามน้ำมา
ลูกป้า
ผู้นั้นเป็นลูกป้าเป็นเอ้ย โอ้
เป็น
บุกสวนเพิ่น
สวนกว้างเลยซะเนาะ สวนสมอน
เอาฝากจานโหดมาโหดพักซอยเพิ่นมันนะ
โอ้สวนสมอนอยู่พวก
ไอ้ลึกรีพวกโบเนี่ยพวกก็เลยนี่เนาะเอิ้น
เพิ่นอยู่ห่อแล้วเจ้านี่
พูน พูนปลาตัว
งามเลยอยู่ห่อแล้ว ไปเบิ่งโหเยอะนะครับ
ພຸ້ນ ໂອ້ ໂຕ ຫົດຜັກຢ່າງງາມ. ຜູ້ນີ້ຊື່ນັ້ນເລີ ຜູ້ນີ້ ບຸນຕາ ເອີຍ ເຈົ້າຊື່ເລີເນຍ? ພາມີ ນ້ອງພາມີເນາະ. ອໍ ນີ້ໆ ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ ຄົນເອີຍ. ໂອ້ ໂຕ ໄປເບິ່ງບັນຍາກາດທາງນັ້ນອີກ. ຂອບໃຈເດີນ້ອງພາມີ ນ້ອງບຸນຕາ. ມາທາງນີ້ເດີອາຈານເດີ ທຸກຄົນເອີຍ. ຄັກອີ່ຫຼີບັນຍາກາດທາງນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ຜູ້ສາວກໍຫຼາຍເດ້ ບ້ານນີ້ເດ້. ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າໄປທຳງານກໍຫຼາຍ ໄປຢູ່ໃນເມືອງກໍຫຼາຍ ໄປຮ່ຳໄປຮຽນ ແບກເຂົ້າແບກນ້ຳເນາະ. ບັນຍາກາດແລ້ວແລ້ວເນາະ ນ້ຳໃສເນາະແມ່ເນາະ. ໃສຕິ່ງຢູ່ແນ່ເບິ່ງປ້າໂຕ. ໂອ້ ຫາບມາແລ້ວ ເພິ່ນໄປຕັກຢູ່ຫັ້ນ ບໍ່ຢູ່ຫັ້ນ. ໂອ້ ເອົາເຂົ້າໄປສີ ເຂົ້າໄປສີເນາະ. ໂອ້ ໄກບໍ່? ເຄີຍໆເນາະ. ໂອ້ ຢູ່ນີ້ຜະລິດເສົານຳເນາະ. ບໍລິສັດຜະລິດເສົາຂະໜາດນ້ອຍປະຈຳໝູ່ບ້ານ ຫຼໍ່ທໍ່ຫຼໍ່ໄຫ. ປ້າ ຕ້ອງຫາບມາແຕ່ນ້ຳບາດານບໍ່ນີ້ ຫຼືວ່ານ້ຳສ້າງ?
ນ້ຳໄຫຼ.
ມາແຕ່ຊິເລີງ ຜູ້ສັ່ງມາ ກີຕາສັ່ງໄວ້ คนผู้ไทย ຮັກແພງດຽວເດີ ໄຫຼເສີດສາຍ ມີໄກ່ມີ
ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ວັດນີ້ ມີຮ້ານຄ້າຫຼາຍເດ້ບ້ານນີ້ເດ້. ປ້າໂທ້ ໂອ້ ສີຢູ່ຫັ້ນເນາະ. ໂອ້ ຢູ່ໄປສີ ຫຼັງຄາຍັງມຸງດ້ວຍແປ້ນ ຫຼັງນີ້ ຄົນນີ້ ຄລາສສິກຂະໜາດເລີຍ. ທາງລຸ່ມກໍຄອກໝູ ຄອກໝູກີ້ເດ້ ໂຕບັກໃຫຍ່ແນ່ເບິ່ງ. ໂອ້ ທົ່ງນາເນາະ ຄັນມີນ້ຳເຮັດນານີ້ຄັກເລີຍນີ້. ຕໍ່ເຟືອງກອງອາຍະຢູ່ ຊົງຊິງາມຂະໜາດເຂົ້າເດ້. ໂອ້ ຟາກນັ້ນກໍມີບ້ານໜຶ່ງອີກເດ້ນີ້ ບັນຍາກາດດີເນາະ. ໄປທາງນັ້ນ ໄປໃສ່ບ້ານອັນນັ້ນ ບ້ານຈອມຫາດ. ເມື່ອວານນີ້ບ່າວລັດກໍໄດ້ໄປອັດຄລິບ ຄລິບໜຶ່ງແລ້ວ ບັນຍາກາດພາຍໃນໝູ່ບ້ານຫັ້ນ. ໂອ້ ໂຄໄມ້ເນາະ ນີ້ເນາະ. ຖ່າຍຍອດແສງໜ້ອຍໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງ ແສງຕາເວັນຂຶ້ນໃນນີ້.
ดินทรายเลย ขี่รถจักรนี่ลำบากขนาดนี้ มะม่วงเพิ่นเลยนี่มะม่วงซาโลโดนี่เนาะ อ๋อโตลึก โอ้เบิ่งดอกมันนะ อ๋อ
จักจะเพิ่นฝนห้าม ฝนมีตกจับ
ยังฝนยังตกพุ่นเดือนหน้าพุ่นฝนตก
งั้นบ่
เดือนนี้มีตกแล้ว เดือนมีนาพุ่นเดือน3พุ่น มีทงหน้าอ้อมเลยได้บานเลยได้ คักเลย ไปเชลเลอร์แม่
มาแต่เยี่ยมใครรถ
โอ้ หามาสลี่เนาะเมื่อเอามาอีกนี่
เอามาอีกมีโทรบ้านซ้ำ
หาบขายทุกมือแบบนี้วะ อีตามี่เนาะมีการเลาะขาย ให้มาโท
ขายเบอร์โทรนี่ก็
โอ้
ขายเบอร์โทรบ้านนี่
ปูเองบ่อีแม่ ปูเองเนาะ โอ้ ต้มสลี่เนาะ ต้มสลี่ตัวนี้นึ่งเข้า โอ้อากาศหนาวๆนี่นึ่งอยู่นอกเลยสบายเนาะ ผิงไฟไว้น้ำจังอุ่น สบายดีแม่
สบายดี
เอ็ดพี่เลิศนี่นะ
แล้วเคี้ยว
โอ้แซดบัดนี้นะ
แม่นแล้ว
โอ้ อันนี้เนาะแซดเนาะค่อยเห็นกกมันบัดนี้แล้วนี่
อันนี้กกน้อยมันเฮาละทับเอาอันนี้
โอ้แต่ยังท่านเห็นใบเด้
โอ้บ่อันนี้
ใบมันจะเป็นอะไร
ใบก็บ่ฮู้อันนี้น่ะบ่จื้อดอก
โดย
ใบเพิ่นก็บ่เอามา
โอ้
อันนี้กลางป้าก็บ่ฮู้ใบมัน
อันนี้เอามาปอกขายบ่แม่
บ่เมื่อเคี้ยว
เอามาเคี่ยวเอง
เมื่อเคี้ยวอีก
โอ้
นี่แหละเสียดแม่ก็เคี้ยวละลาบ่ฮู้กก
โดย โอ้ เดี๋ยวนี้เนาะกกมันเนาะ
เพิ่นเอาไปขายหั่นนะหลายๆ
เสียดเคี้ยวเคี้ยวมากผู้เฒ่ามาเคี้ยว
โอ้
โอ้
เพิ่นบักออกมาเพิ่นก็ตอกไอ้นี่นี่แหละ
โดย
เอาไปขายอันนี้เฮาเลยเอ็ดสั้นเอาเฮาเมื่อเคี้ยว
โอ้
กกใหญ่ นี่นาง
เพิ่นเอาอยู่ป่าเลยเนาะ
ป่าอยู่ป่าอยู่ป่า
โอ้ใบมันรุนอยู่เป็นอะไรเด้ใบมันนี่แม่นไหมนี่เนาะ แม่นบ่นี่
บ่แม่น
ตัวนี้บ่แม่น
เบอร์ดูนี่
โอ้
เยอะก็สิเยอะเยอะแม่
บ่นี่ลำแซดแล้ววะเนี่ย
โอ้แม่นละงามันอันนั้น
โอ้งามันเนาะ
งาอันคุณแม่ทับนี่แหละบ่
เป็นสีแดงเนาะ
แดง
เป็นสีแดงออกสีน้ำตาลนิดนึง โอ้
แดงเข้มๆคือเลือดนกนี่
โอ้
คันว่ามันแดงนี่นะคันหนังมันน่ะเขาเหลืองๆอยู่หนังอันนี้เหลืองๆอยู่เอาชมออกก็เหลือง
โอ้โดยโดย
แบบนั้นเลยมันแดงคือเลือดนก
อ๋อ เอาขอบเจออีเมเด้อ
จ้า
โอ้ตำหูกทอไหมน้ำอยู่นี่เนาะ ตำพาเข้ามาอันนี้
เพื่อแบ่งปัน อย่าถือสัน สั่งเดียวเด้อได้น้อยหลายญาติไก่คือ